สวัสดีครับ วันนี้เราพามาชมโครงการ Noble District R ไนน์ นะครับ ทางบริษัท Excella Furniture and Design นะครับ ได้มาจัดทำส่วนของเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้แถมให้กับผู้ที่มาซื้อโครงการนี้นะครับ ทั้งหมดมีอยู่ สี่ type แต่ละ type ก็จะมีฟังก์ชันที่ต่างกันออกไป แล้วก็ขนาดของห้องที่ต่างกันออกไปด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปชมทีละห้องเลยนะครับ เดี๋ยวเชิญรับชมได้เลยครับ ก็จะเป็นห้อง สี่สิบหก ตารางเมตรนะครับ เข้ามาในห้องนะครับก็จะเป็นส่วนของโต๊ะทานอาหารนะครับ สี่ที่นั่งและพร้อมเก้าอี้เลย ทางด้านขวามือของผมเนี่ยชุดครัวเป็นตัว L shape นะครับ มีตู้ลอยเป็น L shape ด้วยนะครับ โซนฟังก์ชันก็จะมีส่วนของตู้เย็น แล้วก็มีช่องไว้สำหรับใส่เครื่องซักผ้าที่อยู่ใต้ top ตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านขวามือนี้ก็คือจะเป็นชุดซิงค์นะครับ แล้วก็จะมีเตา มี hood นะครับ แล้วก็มีช่องใส่ไมโครเวฟด้วย ด้านใต้นี้ก็จะเป็น ที่ใส่ช้อนนะครับ แล้วก็ใต้ไมโครเวฟก็จะเป็นลิ้นชักไว้ใส่ของด้วยนะครับ ครับ ส่วนห้องนอน Master Bedroom นะครับ เข้ามาก็เจอกับห้องน้ำอยู่ซ้ายมือ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น Walk-in Closet นะครับ ก็จะมีตู้เสื้อผ้า Built-in ขนาดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มีกระจกอยู่ด้านหน้านะครับ เปิดเข้ามาในตู้เสื้อผ้าเนี่ยก็จะมี ช่องไว้วางของ แล้วก็มีราวแขวนเสื้อ มี ลิ้นชักต่างๆนะครับ สามารถใส่เสื้อผ้าได้เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นตู้เสื้อผ้าสามบานครับ สามารถใส่แขวนเสื้อได้ปริมาณมากๆเลยนะครับ แล้วก็ จะมีชั้นวางของด้วยนะครับ ส่วนภายในห้องเนี่ยก็จะมีเตียงซึ่งเป็นเตียง หุ้มผ้านะครับเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีตู้ข้างหัวเตียงให้กับลูกค้าด้วย แต่ที่สำคัญของโครงการนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของห้องน้ำนะครับ เราได้มีการทำ ชั้นไว้วางของซึ่งเป็นไม้เกรดกันชื้นที่สามารถใช้ในห้องน้ำได้ด้วย ในชั้นในห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นชั้น built-in อันนี้ครับ ซึ่งจะเข้าไปในช่องของปูนเนี่ย แล้วก็ไม้ที่เราใช้เนี่ยเป็นไม้ particle board เกรดกันชื้นนะครับ ซึ่ง สามารถทนน้ำได้ได้ในระดับหนึ่งเลย แล้วก็สามารถวางพวกอุปกรณ์ขวดอะไรต่างๆ ที่อยู่ในห้องน้ำนี้ได้นะครับ ก็เดี๋ยว เราไปดูห้อง type อื่นกันต่อดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ